รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สัทธมา นุภาวะ ปาลิโต จารามิ ชินะปัญชเร
ใกล้เข้ามากันแล้วนะครับกับพิธีเททองวาระรองสุดท้ายในการเททองหล่อสร้างชิ้นส่วนรูปเหมือนของท่านเจ้าประคุณองค์สมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสีองค์ที่มีขนาดความสูงและก็ใหญ่ที่สุดของทางวัดหนองตากยาอภัยสัตว์ที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับซึ่งมีกำหนดการเททองกันในวันอาทิตย์ที่ 31 กรกฎาคมที่จะถึงนี้และเช่นเคยนะครับเชื่อว่าสำหรับคนที่มีความศรัทธาคนที่มีโอกาสได้เดินทางมาร่วมทำบุญได้มาดูได้มาเห็นและก็ได้ทราบถึงความสำคัญของโครงการไปแล้วนั้นเชื่อว่าคงได้มาร่วมบุญกันอีกครั้งอย่างแน่นอนแต่สำหรับหลายๆท่านที่อาจจะเพิ่งทราบข่าวสารก็คงต้องบอกนะครับว่าการสร้างรูปเหมือนสมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสีองค์ใหญ่นี้เป็นส่วนหนึ่งในโครงการสร้างพุทธอุทยานบนเนื้อที่ 48 ไร่ของทางวัดแห่งนี้นะครับวัตถุประสงค์ก็เพื่อให้สถานที่แห่งนี้เป็นศูนย์รวมจิตใจเป็นสถานที่ให้กับผู้ที่มีความนับถือมีความศรัทธาได้มากราบไหว้ได้มาชื่นชมในบารมีของท่านเจ้าประคุณนะครับนอกจากนี้ยังจะใช้เป็นสถานที่ในการฝึกอบรมปฏิบัติธรรมกรรมฐานให้กับทั้งพระภิกษุสงฆ์และประชาชนทั่วไปรวมทั้งเป็นสถานที่ในการบ่มเพาะในเรื่องศีลในเรื่องธรรมซึ่งถ้าหากโครงการนี้สำเร็จเสร็จสิ้นสมบูรณ์ตามเป้าประสงค์ของโครงการแล้วรายการก็เชื่อนะครับว่าน่าจะก่อให้เกิดคุณค่าก่อให้เกิดประโยชน์ต่อทางด้านพระพุทธศาสนาได้เป็นอย่างมากเลยทีเดียวนะครับ
ต้องมีวัตถุไม่มีวัตถุก็ไม่ได้ ถ้าจะมีแต่สร้างคนอย่างเดียวไม่มีวัตถุไม่มีสถานที่รองรับก็ไม่ได้เพราะนั้นวัตถุตรงนี้เป็นสถานที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของชาวพุทธด้วยใช่ไหมและสถานที่นี้ถ้าเกิดเสร็จเรียบร้อยแล้วเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมด้วย เป็นอุทยานที่ร่มรื่นด้วยร่มเย็นด้วยถ้าได้เข้ามาชมแล้วจะมีความสุขกายแล้วก็สุขใจด้วยสุขใจหมายความว่าได้ปฏิบัติธรรมได้สวดมนต์ไหว้พระ
สถานที่ที่จะประดิษฐานรูปเหมือนของหลวงปู่โตก็จะมีหลายสิ่งหลายอย่างเกิดขึ้น ไม่ใช่เฉพาะรูปเหมือนอย่างเดียว พระอาจารย์ท่านจะสร้างกุฏิ พระกรรมฐานที่จะมาปฏิบัติ แล้วก็จะมีลานปฏิบัติธรรม มีสถานที่สวดมนต์ไหว้พระ เพราะฉะนั้นนะครับสถานที่แห่งนี้ถ้าสำเร็จเสร็จสิ้นสมบูรณ์บริบูรณ์ก็จะยังประโยชน์ในพระพุทธศาสนา หนึ่งสาธุชนต่อไปที่จะเข้ามาปฏิบัติกิจ ปฏิบัติธรรม ปฏิบัติศาสนา พิธีในทางศาสนาก็จะใช้สถานที่นี้เป็นที่ปฏิบัติได้ ก็ถือว่าจะเกิดประโยชน์กับพระศาสนาเพราะว่าต่อไปจะเป็นสมบัติล้ำค่าของวัดและของศาสนาสืบต่อไป
ย้ำกันอีกครั้งพิธีเททองวาระที่จะถึงนี้ถือเป็นพิธีเททองวาระรองสุดท้ายกันแล้วนะครับเพราะคาดว่าเดือนสิงหาคมที่จะถึงนี้ก็คงจะทำการเททองหล่อครบหมดทุกชิ้นส่วนถัดจากนั้นก็คงจะเป็นในเรื่องของการสร้างรากฐานแท่นนั่งเทศแสดงธรรมของท่านเจ้าประคุณกันต่อไปนะครับ
ตอนนี้องค์สมเด็จพระจารย์โตใกล้จะสำเร็จแล้วแต่ฐานยังไม่ขึ้นเลยโยมนะฝากญาติโยมด้วยนะจ๊ะมาร่วมกันสร้างองค์ด้วยสร้างฐานด้วยขออนุโมทนาบุญกับญาติโยมไว้เพียงเท่านี้นะจ๊ะบุญใดกุศลใดที่เรามาได้สร้างได้ทำขอให้บุญนั้นกุศลนั้นจนย้อนไปสู่ญาติโยมทุกคนทุกท่านขอให้ได้รับแต่ความสุขความเจริญนะจ๊ะคิดนึกสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดในทางที่ชอบประกอบด้วยบุญญาและบารมีและซ้ายขอให้สิ่งที่คิดสิ่งที่ปรารถนาจงพลันสำเร็จด้วยกันทุกคนทุกท่านด้วยเถิดเจริญพรได้จ้าสาธุ
สนับสนุนช่วงโดยโตรุ่งเรืองโปรดักชั่นบริการถ่ายภาพมุมสูงทั่วประเทศแบบมีคุณภาพและมืออาชีพในราคาย่อมเยาสนใจใช้บริการโทร 098 312 8744 จากศรัทธาสู่การสร้างมหาบารมีครั้งยิ่งใหญ่หล่อหลอมดวงใจรวมพลังเททองสร้างรูปเหมือนท่านเจ้าประคุณองค์สมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสีองค์ใหญ่ณวัดหนองตากยาอภัยสัตว์จังหวัดกาญจนบุรีพิธีเททองวาระที่ 25 วันอาทิตย์ที่ 31 กรกฎาคม 2559 ติดต่อร่วมจองเป็นเจ้าภาพเททองได้แล้วในวันนี้โทร 089 836 6383